สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสองครับ matchday ที่ สิบเก้า ของฤดูกาลครับ เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับ เปิดสนามอินทรีจันทรสถิตครับ รับการมาเยือนของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ครับ ในส่วนของการบรรยายมีผมกนพลอยู่จุ้ยรับหน้าที่ผู้บรรยายเกมประจำวันนี้ครับ เริ่ม battle ครับ เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับ บุกจากซ้ายไปขวาใน ชุดเหย้าสีส้มครับ ส่วนทางฝั่งนครราชสีมามาได้ เอฟ ซี ครับ จะบุกจากขวาไปซ้ายในชุดเยือนสีขาวครับ เปิดเข้ามาแล้วยังไม่มีอะไร แล้วจังหวะสองปาดไปลูกนี้โอ้โหไม่มีใครก็ตรงนั้นครับ โอ้โห เรียกว่ากึ่งยิงกึ่งผ่านไปของดิซาร์เฮนรี่ครับ ทางฝั่งมาสวยครับตรงนี้ครับประสิทธิ์ประสิทธิ์มีพื้นที่ยกเข้าตรงกลางให้ต้นเคียงมา ในกรอบลูกนี้บอลอ้าวตกพื้นแล้วเข้าประตูเลยครับ โอ้โหแต่ผู้ตัดสินไม่ให้ครับมองว่านี่ครับดูภาพช้าครับจังหวะประสิทธิ์ยกให้ตรงนี้ครับในกรอบแล้ว โอ้โหเคลียร์กันไม่ได้ให้เสียกันครับ แล้วบอลมัน พยายามจะปัด บัญชา ตรงกลางเป็นนครราชสีมาเก็บจังหวะสองไว้ได้เลยครับ แล้วอ้าวดิวิซอนโฟนันเดสยิงโอ้โหแต่มีสัญญาณล้ำหน้าครับ โอ้โหเกือบจะบวกประตูที่เก้าให้ตัวเองได้เลยครับใน พักอกลงเล่นลูกนี้ของณัฐวุฒิครับ หนึ่งสองแล้วเป็นนี่ครับเมลวินครับ จ่ายโอ้โหล้ำจริงๆเลยครับทางด้านดิวิซอนเฟอร์นันเดสครับจังหวะจบสกอร์หลุดไปเดียวแล้วเปิดเข้ามาไม่มีอะไรครับอับบาส เคลียร์มา เลียวสุเกะเปิดแล้วได้สะบัดของเฮนรี่ตรงนี้โอ้โหยังผวามาปัดได้ครับ โอ้โหได้ทักทายน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆเลียวสุเกะ ตรงกลางครับ มาซาโด ให้ประสิทธิ์ มี วิ่งทำทางไปแล้วตรงนี้ได้โอ้โห แล้วจังหวะสองตัดกันมายังช่วยกันได้ครับทางฝั่งโคราชแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้ฮิลตันมาซาโดครับ โอ้โหนี่ครับ ไม่ออฟไซด์ตรงนี้ยืนตำแหน่งได้ดีครับ ดึงจังหวะเล่นหูหลอกให้เพื่อนเติมแล้วได้เปิด หยอดจอดมาได้เลียวสุเกะครับหูจังหวะแรกธนชัยนี่ super save แล้วครับ จังหวะสองยังตามมาสกัดกันได้ครับแล้วตรงนี้เลียวสุเกะคืนกลับมาครับมาซาโดชาร์จจะจ่อไม่พลาดเลยครับโอ้โห นี่ครับต้องชมเลียวสุเกะครับจังหวะ นี่ครับผมตามซ้ำของเขาครับแล้วยังตามมาเจอบอลครับแล้วมาซาโดครับโอ้โห อองกองมันแทงมาแองกูล่าได้ครับตรงนี้ไหลให้เดวิสันเฟอร์นันเดสในกรอบเขตโทษยิงเรียบร้อยครับโอ้โห เดวิสันเฟอร์นันเดสครับ ทำประตูตีเสมอให้ทางฝั่งโคราชเสมอเกษตรศาสตร์แล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ อาศัยเหลี่ยมบอลที่ดีแล้วโอ้โหแทงลูกนี้ครับ แองกูล่าครับ แต่แล้วโอ้โหดิวิชั่นเฟอร์นันเดสครับ หาช่องแล้วแปรโล่งๆตรงนี้ก็ เรียบร้อยครับประตูที่เก้าของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ครับ แตะแล้ว ได้เลือกมุมยิงเลยครับแองกูล่าครับเป็นทางฝั่งดิวิชั่นเฟอร์นันเดสครับขออภัยครับ นี่ครับต้องชม assist ของ แองกูล่าด้วยครับโอ้โหตรงนี้ก็แทงมาแล้ว killer pass ให้ได้สองเลยครับ เมลวินตรงกลาง ณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิยกมา ดิวิสันเฟอร์นันเดส เฟอร์นันเดสเปิดบอลยิงเรียบร้อยครับโอ้โห แองฮูล่าครับโอ้โห ยิงแซงแล้วครับทางฝั่งโคราชครับสองต่อหนึ่งครับ ไม่มีใคร ไปไปบีบทางด้านณัฐวุฒิเลยครับแล้วยกมาให้เดลสันเฟอร์นันเดสครับ ได้โอ้โหยกมาตรงนั้นแล้วยืนเดี่ยวๆเลยครับโอ้โหแองกูล่าครับหมายเลขเจ็ดของโคราชครับ half volley ลูกนี้โอ้โห ใครจะเซฟก็เซฟแต่ลูกนี้โอ้โหเซฟยากจริงๆครับ มาแล้วโอ้โหไม่มีใครประกบเลยครับแองกูล่าครับ นี่ครับดิวสันเฟอร์นันเดสครับ ยกมาแล้วเดี่ยวๆของแองกูล่าครับ เปิดเข้ามาลุ้นในกรอบแล้วได้เทลุยโอ้โห อับบาสยาชินแล้วผู้ตัดสิน ให้เป็นจุดโทษของนครราชสีมามาได้สี่ครับดูภาพช้ากันในกรอบหน่อยครับนี่ครับ โอ้โหโดนมือเต็มๆครับ จะดวลหนึ่งต่อหนึ่งครับกับบัญชายิ้มช้อยครับ ดิวิซอน มองแล้ว ยิงเลยโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้บวกสกอร์ที่สอง ให้เจ้าตัวในเกมนี้ได้ครับและเป็นสกอร์ที่สามของทีมครับ ดิวิซอนเฟอร์นันเดสครับโอ้โหโค้ชสะใจเลยครับ มีเปี่ยมล้นอยู่แล้วครับทางฝั่งดิวิซอนเฟอร์นันเดสครับแล้วเลือกมุมจริงครับผู้รักษาประตูแล้วพุ่งถูกทางด้วยครับแต่ว่าน้ำหนักและทิศทางดีจริงๆครับ วิ่งมาซัด ด้วย น้ำหนักเลยครับแล้วนี่ครับโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นครับ เปิดเข้ามาณัฐวุฒิแล้วได้ชาร์จลุยโอ้โหไม่ได้ครับ ดิวิสันเฟอร์นันเดสแล้วตามมาตรงนี้ก็ล้ำหน้าแล้วครับ แล้วตัดกลับมายังเป็นบอลของโคราชครับพีรพัฒน์ เมลวิน เมลวินลองยิงไกลลูกนี้หูบอลตกพื้นไม่ตรงกรอบครับ พยายามจะดึงเกมเล่นช้าเหมือนกันครับทางฝั่งโคราชครับแล้วตรงนี้ครับหลุดมาพีรพัฒน์ได้ชาร์จจ่อแล้วยังโอเรียบร้อยครับ ลงมาได้แป๊บเดียวครับ พีรพัฒน์กำแพงครับ ธนชัยหนูราชครับ เปิดขึ้นหน้ามาแล้วเป็นทางด้านเมลวินครับสะบัดมาให้พีรพัฒน์ครับแตะลูกนี้บอลไปติดทางด้านบัญชาด้วยผมแต่ตามเคลียร์กันไม่ทันครับ นี่ครับโอ้โหดีแล้ว บัญชาพยายามจะปัดออกมาแล้วก็แต่ตรงนี้ครับ บอลมันค่อยๆนี่เลยครับค่อยๆกลิ้งเข้าประตูไปครับ ยังตามแก้กันได้ครับเศรษฐศาสตร์ขึ้นหน้ามาไม่มีสัญญาณธงล้ำหน้าครับ เลยขึ้นมาธนายซอธนายอิซอแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับไอตันมาซาโดครับ โดดเด่นมากครับในช่วงครึ่งเวลาแรกครับเมลวิน ดิวิสันเฟอร์นันเดสออกข้างมาเกคูล่าเกคูล่าลองกดลูกนี้โอ้โหหลุดเสาออกไปครับ มีพื้นที่ให้ได้ลองกดดูเกคูล่าครับแต่บอล ข้ามคานออกไปครับ เดวิสันเฟอร์นันเดสเกรคูล่าแล้วจังหวะเดียวกับเดวิสันเฟอร์นันเดสหลุดมาแล้วครับข้างในมีรออยู่แล้วสองคนครับเดวิสันไหลเลื่อนๆมาแล้วแล้วยิงเลยโอ้โหหลุดเกลไปครับ ให้สมเกียรติเบิร์นจังหวะเดียวแล้วมีพื้นที่ลองยิงไกลลูกนี้อ้าว เกรคูล่าเปิดให้ดิวิสันเฟอร์นันเดสแล้วลองยิงดู สี่นาทีตรงนี้ครบแล้วครับผู้ตัดสินยังให้โอกาสเจ้าบ้านอยู่ครับ ออกข้างมาธนาธนาอิซอมองหาช่องแล้วลองยิงลูกนี้โอ้โห super save ครับธนชัยหนูราชครับ ตรงกลาง มองหาเพื่อนแล้วชิปเข้ามาในกรอบไม่ผ่านเลยครับ วีรวัฒน์แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับเปิดบ้านแพ้กับนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อสี่เลยครับ